จากหนุ่มโรงงานประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี โดนพิษเศรษฐกิจเล่นงานจนบริษัทที่ทำงานอยู่ต้องปิดตัวลง เอาตัวรอดโดยการผันตัวมาเป็นเกษตรกร จนกลายเป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์ม จังหวัดสมุทรปราการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้คติประจำใจ เดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ช่วยเหลือแบ่งปันให้อาชีพเกษตรกรรมมีการพัฒนาเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยการทำบัญชี
สวัสดีครับ ผมชื่อถนอมยังเจริญ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลคลองสวน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันเป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์ม จังหวัดสมุทรปราการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรในเรื่องของนาข้าว ทำมาประมาณเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วในชีวิตของการเป็นเกษตรกร และจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงนั้นผมก็ทำงานมาด้วยภาคอุตสาหกรรมประมาณ สิบเก้า ปี โรงงานเขาจะปิดกิจการเนื่องจากค่าเงินบาทแข็ง เรามองเห็นว่าเราต้องทำทางการเกษตรอย่างจริงจัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ก็เราทำเป็นแปลงสาธิตที่นี่หลายอย่างนะครับ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนและใช้เทคนิคต่างๆในการทำการเกษตร พื้นที่ สามสิบห้า ไร่ ซึ่งเราทำการเกษตรอยู่นี้เป็นพื้นที่ที่เราเช่าเขาทำ แต่เราก็สามารถแบ่งสัดส่วนของการทำการเกษตรเป็น สาม ส่วน คือหลักๆเราจะทำข้าวกขสี่สิบสาม สิบสอง ไร่ ข้าวกขต่างๆ ซึ่งเป็นข้าวที่ขายในท้องตลาดทั่วไปก็อีก ยี่สิบสอง ไร่ แล้วยังมีส่วนหนึ่งซึ่งเราทำพืชพืชสมุนไพรเอาไว้ใช้ในครัวเรือน ซึ่งสามารถเอาไว้ช่วยในการดูแลป้องกันโรคภัยไข้เจ็บของเราด้วยในอนาคต เพราะว่าพืชสมุนไพรนี้ก็เป็นพืชชนิดที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็จางหายไป ซึ่งเราจะย้อนกลับมาให้เห็นว่าในพื้นที่ของบ้านเรานี่สามารถทำพืชสมุนไพรไว้ใช้ในครัวเรือนได้ การทำนาเราก็ทำนากันปีละสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็จะทำเป็นเขาเรียกว่านาปี จะเริ่มเดือนประมาณมิถุนากรกฎาไปจนถึงตุลา หลังจากนั้นก็จะเริ่มเตรียมดินทำการหว่านรอบที่สอง ซึ่งเขาเรียกทั่วๆไปก็ว่าเป็นนาปัง ในหนึ่งปีเราก็ทำกันแค่สองครั้งนะครับ ก็เป็นการทำการเกษตรโดยตามพื้นที่สภาพพื้นที่ที่มีน้ำ เรื่องของแหล่งน้ำการเกษตรในพื้นที่ของตำบลคลองสวน อำเภอบางบ่อนี่เราก็เป็นเขตของชลประทานอยู่แล้ว ซึ่งจะมีน้ำใช้ในช่วงฤดูการเกษตรอย่างสมบูรณ์ ในการผันน้ำของเราก็คือการสูบน้ำจากในคลองพญานคราช หรือในเขตสายคลองต่างๆที่พื้นที่ ที่เชื่อมต่อกันในเรื่องสายคลองเนี่ยเราก็สูบน้ำขึ้นมาโดยตรง คือเราใช้ระบบไฟฟ้าสูบน้ำส่วนหนึ่ง แล้วก็ระบบเครื่องยนต์อีกส่วนหนึ่ง หลังจากที่ผมได้เป็นเกษตรกรเต็มตัว แต่ประสบปัญหาที่ว่าเราทำนาปีละสองครั้งแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินตามมา ซึ่ง ทำแล้วมันไม่มีเงินเหลือเงินออมอยู่ เราก็เกิดปัญหาว่าเอ๊ะทำอย่างไรดีเราจะรู้ว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหน ก็เลยเริ่มมีการจดตัวเลขที่เราไปหยิบยืมเขามา แล้วก็ไปเป็นหนี้เป็นสินเขามาเนี่ยเราใช้จ่ายแล้วเราคืนเขาหมดแล้วเนี่ยมันเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ มันมีเงินเหลือเงินออมเท่าไหร่ในหนึ่งรอบการผลิต เราก็พยายามที่จะหันมาดูว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเริ่มจดบันทึกครั้งแรกๆเราก็ไม่มีอะไรก็มีสมุดธรรมดาอย่างเช่นไดอารี่อย่างนี้นะครับ เราก็เอามาจดเพื่อเป็นต้นทุนในการผลิตของทำการนาข้าวเนี่ยนะครับ ให้เกิดประโยชน์ ก็เมื่อแรกๆสมัยก่อนจะมีการใช้แรงงานอยู่ ในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวต้องใช้คนเก็บเกี่ยว หลังจากนั้นในรายจ่ายต่างๆที่มันเกินจากต้นทุนไปแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัวมันก็จะปนกันอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าการลงทุนของเรามีผลผลิตและมีกำไรสูงสุดมากน้อยแค่ไหน เงินออมเรายังไม่มีก็เลยหันเหมาเริ่มจดบันทึกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แต่ก็ไม่ได้จดเป็นรูปเล่ม หลังจากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เราก็เริ่มใช้สมุดจดบันทึกเป็นจดแบบธรรมดาใช้สมุดที่เราเหลือจากการเรียนสมัยก่อนแล้ว สมุดบางเล่มมันยังเหลือเราก็เอามาจดดู อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจดมาแล้วเออมันดีก็เกิดได้ผลในเรื่องของต้นทุนที่แท้จริงว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ ส่วนที่เหลือผลกำไรแล้วเรามีเท่าไหร่ แต่ในส่วนที่เหลือจริงๆอ่ะมันก็อยู่ในในเรื่องของที่เรามีเงินออมอย่างนี้นะครับ เราก็เห็นว่าการจดบันทึกก็เป็นเรื่องที่ดีก็เลยจดมาเรื่อยๆ ก็ทำให้เราสร้างนิสัยในการจดบันทึกเพื่อสืบค้นข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้เราก็สามารถรู้ต้นทุนการผลิตที่แท้จริงของเราได้ว่าเราสามารถที่จะเอาไปปรับลดต้นทุนการผลิตได้มากน้อยแค่ไหน ที่จะสร้างเม็ดเงินในหนึ่งรอบการผลิตให้สูงสุดคือผลกำไรของเรานั่นนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้ พบกับสำนักงานตรวจบัญชีของจังหวัดสมุทรปราการ เห็นว่าเรามีความรู้ในเรื่องของ ประวัติการจดบันทึกมาเป็นระยะต่อเนื่องกัน ก็เลยชักชวนให้มาเป็นครูบัญชีอาสา แล้วหลังจากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เราชวนแล้วก็พูดคุยกับเกษตรกรอยู่เป็นประจำ เขาก็เลยให้เราเป็นศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาล ยุคนั้น จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ทั่วประเทศ แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ เราก็เลยพบกับครูบัญชี ก็เลยทำอย่างจดบันทึกอย่างเป็นรูปแบบเป็นรูปเล่ม ซึ่งเป็นการทำที่จดบันทึกแบบครูบัญชีซึ่งเป็นสมุดที่ของกรมตรวจบัญชีออกมาเป็นรูปเล่ม เราก็เลยได้จดบันทึกลงในรูปเล่มนี้ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังจดอยู่ ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเอามาดูสืบค้นข้อมูล และก็จดบันทึกบวกลบคูณหารเรียบร้อยเบ็ดเสร็จในเล่มนี้เล่มเดียว ทั้งเรื่องบัญชีฟาร์มในเรื่องของบัญชีครัวเรือนด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตเราก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกร ซึ่งเราเป็นศูนย์แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในการจดบันทึกต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรแต่ละรายเอาไปสามารถปรับประยุกต์ใช้กับวิถีของตนเองต่อไปครับ ในการจดบันทึกนี่เราไม่สามารถที่จะจดในรูปเล่มได้ในบางครั้ง เราก็เลยอาศัยเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประกอบในการจดบันทึก อย่างเช่นเรา จดบันทึกด้วย My Money ซึ่งใช้เทคโนโลยีเรื่องโทรศัพท์เนี่ยนะครับ เราก็เอามาบันทึกจดไปแต่ละวันแต่ละวันสุดท้ายสุดแล้วถ้ามันหลายๆวันหลายๆเดือนเข้า เราก็เอามาปริ้นเป็นแบบกระดาษ เอ สี่ สักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเก็บข้อมูลไว้ใน paper ในกระดาษของเราเนี่ยคือเป็นหลักฐานในการจดบันทึก ซึ่งเราก็สามารถเอามาจดบันทึกรวมไปกับสมุดที่กรมตรวจเขาแจกให้ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีลักษณะเช่นนี้ได้ แต่ปัจจุบันนี้ในเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยมันก็มีสาเหตุต่างๆที่จะทำให้สูญหายในข้อมูลของเราได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังสามารถใช้ต่อได้ แต่ก็ต้องควบคู่กับการจดบันทึกเคียงกันไปนะครับ เพื่อที่จะป้องกันข้อมูลของเราสูญหาย ปัจจุบันนี้เราก็จะมีเรื่องของใช้แอปของ Smart Me เข้ามาประกอบในการจดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง เป็นเรื่องที่ที่ดีในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะเอามาประกอบในการใช้กับบัญชี ทั้งบัญชีฟาร์ม บัญชีครัวเรือน และบัญชีในสาขาอาชีพต่างๆได้ทุกสาขาอาชีพเลยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีของการใช้เทคโนโลยี ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ เราก็มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมปรับกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับส่วนราชการทุกภาคส่วนที่เข้ามานะครับ อย่างเช่นการที่เราประชุมกันตามแผน มีการพัฒนาระดับคณะกรรมการ และก็ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับเขต อันนี้เราก็ทำงานเป็นแนวทางเดียวกับกับส่วนราชการ ซึ่งปัจจุบันนี้ในส่วนของศูนย์เรียนรู้นี้เราก็มีฐานต่างๆ ที่ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้หาความรู้มีทั้งหมด หก ฐาน ในส่วนของที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของฐานครูบัญชีเนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการที่จะพัฒนาเกษตรกรให้รู้ว่าในแต่ละรอบแล้วเนี่ยต้นทุนของเราเนี่ยมันจะมีเงินออมเหลือไหมในหนึ่งรอบการผลิตใช้จ่ายอย่างอื่นมันปะปนกันไหมต้นทุนแท้ๆของเรามีเท่าไหร่ต้องเอาการจดบันทึกแล้วจะได้หลายๆเรื่องนะครับ เช่นถ้าคนใช้เป็นแบบระบบ จี เอ พี ในเรื่องของการใช้สารเคมีเราสามารถที่จะรู้เลยว่าสารเคมีตัวไหนที่เราใช้ที่เราสามารถปลดออกไปได้ อย่างเช่นลดละเลิกใช้บางส่วนได้ไหมหันมาใช้สารชีวพันธุ์มันจะลดต้นทุนได้ไหมแล้วในส่วนของการที่เกษตรกรบอกว่า ไม่มีอะไรจะจดบันสมุดไม่มีเราก็สามารถเอาสมุดที่ของกรมตรวจบัญชีที่เขามีแจกให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปจดบันทึกได้ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนของกรมตรวจบัญชีโดยตรงเลยที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้หลักในการจด รู้หลักในการคิด รู้หลักต่างๆที่เกี่ยวกับการที่จะมีเงินออมได้อย่างมากที่สุดของการทำการเกษตรครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมได้เป็นวิทยากรร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสอนบัญชีต้นทุนอาชีพให้กับเกษตรกร ที่เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลคลองนิยมญาตาจำนวน ห้าสิบ รายทั้งนี้ก็ได้ช่วยกำกับและแนะนำติดตามด้วยครับในเรื่องของการจดทำบัญชีครับ ปัจจุบันนี้ในอำเภอบางบ่อในนิคมเอเชียสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะมีโรงงานประเภทหนึ่งที่มีเตาหลอมอลูมิเนียมซึ่งมีกำลังการผลิต หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตันอย่างเนี้ยเราก็เกรงว่าในพื้นที่อนาคตการการเกษตรเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของสารพิษต่างๆปนเปื้อนกับสาร ที่มีอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งจะปล่อยมาหลังจากการที่เขาผลิตต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน ซึ่งเราก็ได้มีการคัดค้านในเรื่องต่างๆตรงนี้ไปในส่วนงานที่เกี่ยวข้องของอุตสาหกรรมของกระทรวงเกษตร แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าทางไทย พี บี เอส ก็เชิญให้เราเข้าไป พูดคุยในรายการสดเพื่อที่จะให้เป็นข่าวช่วยเหลือเราในเรื่องของการที่จะไม่ให้มีโรงงานประเภทนี้เกิดในพื้นที่ของนิคมเอเชียสุวรรณภูมิก็คือเป็นเรื่องของพื้นที่ทางการเกษตรที่เราจะต้อง เตรียมตัวเอาไว้ว่าในอนาคตถ้าเกิดมีโรงงานแล้วจะไม่สามารถที่จะทำการเกษตรที่ปลอดภัยได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่ทางการเกษตรไว้ครับ ครับ หลังจากที่เข้าร่วมกับกรมตรวจบัญชีเป็นครูบัญชีนะครับ ก็คือมีรางวัลที่เราได้รับมาสามปีซ้อน คือครูบัญชีต้นแบบเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์ม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ระดับภาคเขตสองนะครับ แล้วก็ปีที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้เป็นครูบัญชีต้นแบบเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้รางวัลชมเชยระดับประเทศ ส่วนปีที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้เป็นครูบัญชีต้นแบบเกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับภาคเช่นกันนะครับ ซึ่งเราก็ทำงาน ให้กับ ตัวเราและก็กรมตรวจบัญชีและก็พี่น้องประชาชนที่มีการพัฒนาต้องเอาบัญชีเข้าไปจับในเรื่องของการทำอาชีพครับ ขอบคุณครับ ครับ
การทำนาคืออาชีพ การทำบัญชีคือการจดบันทึก ถ้าจะให้รู้ลึก ต้องจดบันทึกบัญชี แล้วจะมีอนาคตที่ดี จนถึงบั้นปลายชีวิต จะมีเงินออม ได้กำไรหรือขาดทุน สามารถใช้หลักการทำบัญชี วางแผนและวิเคราะห์ได้ รับจ่ายอย่างมีสติ ถนอม ยังเจริญ